แล้วการเร่งเครื่องของความสัมพันธ์ของสหรัฐโดยเฉพาะผ่านนโยบายอินโดแปซิฟิกและการกระชับความสัมพันธ์กับมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงนี้มีความหมายอย่างไรเราเชิญคุณสุภลักษณ์ กาญจนขุนดีสื่อมวลชนอาวุโสและนักวิจัยอิสระมาร่วมรายการค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภลักษณ์คะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐาพี่เทพชัยครับยินดี
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับที่มาร่วมรายการคุณสุภลักษณ์ครับถ้าเราดูจากการมาเยือนภูมิภาคนี้ของ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลโจไบเดนนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมรอยออสตินรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับแอนโทนีบลิงเกนและก็รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเวนดี้เชอร์แมนในเวลาที่แทบจะไล่เรียกกันเลยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็กลางเดือนสิงหาคมนี้ รองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสก็จะมาเยือนเวียดนามกับสิงคโปร์ด้วยเนี่ยถ้าดูจากการเคลื่อนไหวเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณสุภลักษณ์ครับเราพูดได้หรือยังครับว่าอเมริกาได้กลับมาแล้วหรืออเมริกา is back ตามที่โจไบเดนได้ประกาศไว้
ความจริงความเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ ในความเห็นของผมนะครับมันก็เป็นความพยายามของ รัฐบาลไบเดนที่จะแก้ไขความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ผมเรียกกันก็ได้นะครับเพราะว่า สมัยทรัมป์เนี่ยได้ละเลยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนไป อย่างมากแล้วก็ปล่อยให้จีนมีบทบาท ถูกเกือบจะทุกๆด้านนะครับตั้งแต่เรื่องการเมืองเศรษฐกิจ รวมทั้งการทหาร เราไม่สามารถพูดถึงอาเซียนและสหรัฐได้ลอยๆโดยที่ไม่ต้องพูดถึงจีนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ใน เรียกว่ายุทธศาสตร์หลักของสหรัฐก็ว่าได้ที่จะทำให้การปรากฏตัวของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะมีความโดดเด่นชัดเจนมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการบอกกับจีนว่า สหรัฐยังไม่ได้ทิ้งไปไหนสิ่งที่ผ่านมาในสมัยทรัมป์เป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในความเป็นมุมมันก็ผิดพลาดหลายหลายอย่างนะครับไม่เฉพาะในทางยุทธศาสตร์ ผิดพลาดทั้งในเชิงการเมืองเศรษฐกิจการทหารและก็ที่สำคัญในทางอุดมการณ์ด้วยซ้ำไปนะครับที่ สหรัฐจำเป็นจะต้องแก้ไขใน หลายๆจุดนี้บ้านการปรากฏตัวของผู้นำระดับสูงของสหรัฐนี่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ความจริงก่อนนั้นมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับในระดับล่างๆมา อย่างผมยังได้รับเชิญให้เข้าไป dialogue track 2 track 2 นี่คือพวก academic พวก scholar นะครับที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐในภูมิภาคนี้โดยมีเป้าหมายชัดเจนที่สุดเลยครับพูดถึงการ คือเขาไม่ใช้ว่าคำว่า contain นะครับแต่ว่าการ balance อำนาจและอิทธิพลและการปรากฏตัวที่ชัดเจนมากขึ้นของสหรัฐในภูมิภาคนี้นะครับและเวลาเราจะพูดถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอิทธิพลของจีนมันมีตามยุทธศาสตร์นะครับ มีสองส่วน จีนคิดว่าจะ engage กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านหนึ่งแม่น้ำหนึ่งทะเล หนึ่งทะเลคือทะเลจีนใต้นะครับบังเอิญว่ามีปัญหามากเลยทะเลจีนใต้ มีปัญหากับเวียดนามมีปัญหากับ ฟิลิปปินส์นะครับและหนึ่งแม่น้ำคือแม่น้ำโขงmovement ของสหรัฐในการเข้ามาในแม่น้ำโขงนี่ก็จริงมีก่อนนั้นนะตั้งแต่สมัยฮิลลารีคลินตัน เราจะทราบดีมีความร่วมมือ ระหว่างแม่น้ำโขงแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับแต่มันห่างหายไประยะหนึ่ง มีการเปลี่ยนไอ้ความร่วมมือนี้ใหม่มาเป็นUS Mekong Partnership ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญที่สหรัฐจะสามารถใช้เคาน์เตอร์จีนได้ทั้งใน the whole Southeast Asia เนี่ยก็คือผ่านทะเลจีนใต้ผ่านอาเซียนนะครับแต่ mainland Southeast Asia เนี่ยซึ่งถูกฉีกออกจาก ผมคิดสามารถพูดได้นะครับว่าจีนเนี่ยสามารถฉีกอาเซียนออกเป็นสองส่วนได้ใหญ่ๆส่วนที่เป็น mainland เนี่ย ไปอยู่กับจีนค่อนข้างจะมากนะครับอยู่ภายใต้อิทธิพลจีนเพราะฉะนั้นสหรัฐต้อง move อันเนี้ยในทางยุทธศาสตร์ให้ได้ทั้งสองส่วนเพราะฉะนั้นนี่คือผมคิดว่ามันเป็นความพยายามอย่างมากนะครับที่จะทำให้อิทธิพลของสหรัฐหรืออย่างส่วนเขาเรียกว่า visibility การมองเห็นการมาของสหรัฐเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นในช่วงนี้ครับ
ค่ะจริงๆทางเลือกของสหรัฐในการกระชับความสัมพันธ์กับเวียดนามก็ไม่ได้มาเพิ่งเกิดในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะย้อนกลับไปในยุคของโอบามาก็เคยไปเยือนเวียดนามแล้วก็ได้เห็นท่าทีที่สนิทสนมกับเวียดนามมากขึ้นด้วยแต่ช่วงนี้ทำไมมาเร่งเครื่องกระชับสัมพันธ์กับ เวียดนามเยอะขึ้นไปอีกคะคุณสุภลักษณ์คะ
เวียดนามนี่เราพูดนะความสัมพันธ์ของสหรัฐเวียดนามเนี่ยมันมีหลายเฟสนะครับ เฟสแรกๆเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าเยียวยาบาดแผลที่เคยเพราะเราต้องเข้าใจครับสหรัฐกับเวียดนามเนี่ยรบกันแล้วก็สหรัฐแพ้ต้องไปต้องทิ้ง Southeast Asia ไปเพราะว่าสงครามเวียดนามมันไอ้เวียดนามซินโดรมไงอยู่ใน American psyche อย่างที่จะต้องแก้ไขมันให้ได้เพราะแม้แต่การมาเยือนคราวนี้ของออสตินนะครับก็ยังไปเยือนที่ซึ่ง จอห์นแมคเคนโดนยิงตกนะครับไปพูดถึงเรื่องฝนเหลืองพูดถึงนั่นคือเป็นการเฟสหนึ่งของการเยียวยาบาดแผลของเวียดนามแต่เฟสที่2เนี่ยคือยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือการพยายามพูดถึงบทบาทของสหรัฐอย่างที่เรียกว่าเปลี่ยนจากศัตรูเป็นตอนนี้เป็น partner กันแล้วนะครับ ในการเยือนของออสตินเมื่อก่อนเนี่ยผู้นำเวียดนามทั้งหมดขนานนามเรียกอย่างนี้ว่านี่เป็นการสร้าง strategic partnership strategic partnership นี่เป็นคำของจีนนะครับจีนเคยใช้กับไทยจีนเคยใช้กับอาเซียนเพราะฉะนั้นสหรัฐใช้คำนี้เวียดนามก็ ยินดีที่ใช้คำนี้เป็น partner กันมันใน phase นี้เนี่ยความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนเนี่ยมาในลักษณะของหุ้นส่วนและมีเป้าหมายร่วมกันค่อนข้างชัดเจนนะครับเราทราบกันดีเวียดนามกับจีนเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมา เป็น รบกันเป็นพันปีและไม่เคยที่จะ เข้ากันได้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยสหรัฐก็ทราบดีเวียดนามก็ทราบดีถ้ามองไปในทั้งหมดอาเซียนเนี่ยถ้าอยู่ใน mainland เนี่ย ทุกคนมีความโน้มเอียงไปหาจีนมากกว่านะครับอาจจะอะไรก็ตามแต่ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาลาว ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้ความอิทธิพลของจีนก็ว่าได้ทั้งทางเศรษฐกิจทางการเมืองและหลังๆนี้ก็ทางทหารด้วยนะเพราะฉะนั้น เหลือเวียดนามที่เดียวที่ไม่สามารถที่จะแมทช์กับจีนได้ในไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องดินแดนการมีปัญหาเรื่องการแข่งขันในเชิงประวัติศาสตร์มีปัญหาเรื่องความไม่เข้ากัน ในเรื่องและการแข่งขันกันในท่าทีและบทบาทนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวียดนามจึงจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐในเฟสนี้อันที่3ที่ผมว่าสำคัญมากขึ้นบทบาทของเวียดนามในยุคโดยเฉพาะยิ่งหลังการสมัชชาครั้งล่าสุดภายใต้ผู้นำชุดใหม่ซึ่งอาจจะมีคนเก่าอยู่ด้วยนะครับเนี่ย เวียดนามต้องการบทบาทอย่างมากนะครับในเวทีการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างจริงๆเวียดนามไม่เคยปิดบัง ความทะเยอทะยานของตัวเองเลยนะครับที่เป็นผู้นำอาเซียนให้ได้ ในการเป็นประธานอาเซียนในช่วงที่ผ่านมาเวียดนามพยายามแสดงออกว่ามีประเด็นแต่เบอร์เป็นโชคร้ายนะครับมันเกิดขึ้นระหว่างโควิดเนี่ยเวียดนามก็ได้ประเด็นของตัวเองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าเวียดนามเนี่ย ถ้าเราคุยกับพวกนักการทูตนักสังเกตการณ์ทั้งหลายแหล่ถ้าเปรียบเทียบกันในประเทศอาเซียนทั้งหมดเลยนะครับช่วงก่อนนั้นเนี่ย ทุกคนจะรู้สึกว่าเวียดนามเนี่ยชายเป็นพิเศษเพราะนั้นเป็นเรื่องที่สหรัฐยังก็ต้องมองเวียดนามไม่อาจที่จะมองไปประเทศอื่นแล้วถ้าเรามองว่าประเทศมีปัญหากับจีนอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยโอเคเป็นพันธมิตรกับสหรัฐมาเก่าแก่แต่ดูท่าทางดูเตเต้ก็ไม่ค่อยจะยินดีกับสหรัฐมามันก็มีเวียดนามเท่านั้นที่สามารถสร้าง balance อันนี้แล้วที่สำคัญที่เวียดนามมี อุดมการณ์ทางการเมืองแบบเดียวกับจีนเพราะนั้นถ้าสหรัฐสามารถเข้ากับเวียดนามได้อย่างน้อยสุดเป็น partner กันในประเทศซึ่งต่างอุดมการณ์เนี่ยผมคิดว่านี่มันเป็นจุดเด่นที่ยังไง นักยุทธศาสตร์ในวอชิงตันก็ต้องมองเห็นว่านี่เป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดในอาเซียนแหละครับ
ถ้าดูจากท่าทีของรัฐบาลของโจไบเดนนะครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าจีนก็ต้องมองว่าสิ่งที่อเมริกากำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็คือการหาพันธมิตรในแถบนี้แหละครับอินโดแปซิฟิกเนี่ยเพื่อจะปิดกั้นจีนนะครับเวียดนามก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง แน่นอนอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเวียดนามกับจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากนะครับมีทั้งช่วงที่เป็นเพื่อนกันบางช่วงก็เป็นศัตรูกันนะครับ คุณสุภลักษณ์คิดว่าสุดท้ายแล้วเวียดนามจะเลือกจุดยืนแบบไหนจะกล้าแสดงจุดยืนชัดเจนว่ายืนเคียงข้างอเมริกาในการที่จะ ยืนหยัดหรือว่าจะปิดกั้นจีนเหมือนที่จีนมองไหมครับ
ไม่หรอกครับผมคิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันจะต่างช่วงสงครามเย็นอยู่มากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยจีนสหรัฐต่อให้แข่งขันกันเขาก็มีหลายมิติที่ร่วมมือกันนะครับมีหลายมิติที่ต้องยังไงก็หลีกเลี่ยงกันไม่พ้นผมเข้าใจว่า สหรัฐซื้อบอนด์จากจีนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเงินของจีนอยู่ในสหรัฐมากมายเขาไม่มีทางที่จะทะเลาะกันจนกระทั่งมันล่มเพราะว่าสงครามการค้าแต่เวียดนามผมคิดว่าเข้าใจปัญหานี้ค่อนข้างจะดีนะครับสิ่งที่ผู้นำเวียดนามพยายามโดยเฉพาะเหวียนฟูจ่องนี่ถ้าเราจะสังเกตนะครับก่อนหน้านั้นสีจิ้นผิงเคยมาเยือนและแสดงความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นการส่วนตัวได้นั่นคือสิ่งที่ผู้นำเวียดนามพยายามแสดงออกนะครับว่า การละทิ้งจีนหรือการเผชิญหน้ากับจีนโดยไปกลับไปหาสหรัฐเหมือน เขาเรียกว่าไอ้ความคิดแบบสงครามเย็นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในหมู่ชนชั้นนำแล้วผู้นำเวียดนามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำคือ balance และก็ใช้สหรัฐเนี่ยเป็น bargaining chip ในการดีลกับจีน ปัญหาที่สำคัญที่สุดของเวียดนามเฉพาะหน้านี้ก็คือปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้เพราะอย่างไรเสียเนี่ยจีนก็มีท่าทีที่ aggressive มากนะครับ เวียดนามไม่รบกับจีนหรอกแต่ปะทะกันบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปะทะก็คือถ้ามีกองเรือสหรัฐอยู่บริเวณนั้นอย่างน้อยที่สุดเวียดนามสามารถว่ามีพวกนะต่อให้เราไม่รบกันจีนก็ตามแต่นะแต่สิ่งที่เวียดนามไม่สามารถปฏิเสธจีนได้เลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจเพราะยังไงก็ชายแดนติดกันการค้าการขายอะไรนี้ก็ไม่มี เวียดจีนก็ลงทุนในเวียดนามค่อนข้างจะมากนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เวียดนามต้องการอันนี้ก็ยังคงมีอยู่ การทะเลาะกับจีนอย่างรุนแรงมันแน่นอนในความคิดในแง่ของ mentality ของคนเวียดนามกับคนจีนยังไงก็ไม่เข้ากันนะครับยังไง ก็มองกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจีนก็มองว่าเวียดนามเป็นไม่ใช่พวกฮั่นนะก็เป็นพวกที่ต้อยต่ำเป็นคนป่าจริงในภาษาจีนยังเรียกเวียดนามเหมือนพวกคนป่าอะไรพวกนั้นพวกเถื่อนทางใต้อย่างเงี้ยในขณะที่ เวียดนามเองนะปฏิเสธจีนในทางการเมืองแต่ในทางวัฒนธรรมก็เวียดนามกับจีนก็มีวันตรุษวันเดียวกันด้วยซ้ำไปเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นจีนก็เป็นเวียดนามเพราะฉะนั้น เขาจะไม่สามารถที่จะหนีจากกันได้ในความหมายแบบนี้เพราะฉะนั้นคนผมจะผู้นำเวียดนามแต่ไหนแต่ไรก็เข้าใจประเด็นนี้สำคัญนะครับการรบกับจีนเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดการปะทะทางแนวชายแดนกันบ้างนะครับปี 97เคยมีสงครามสั่งสอนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าการรบกันในสมัยใหม่ที่ถึงขั้นแตกหักหรือว่าเลือกข้างเหมือนในอดีตผมคิดว่ามันอาจจะไม่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าผู้นำเวียดนามสามารถที่จะแยกส่วนความสัมพันธ์จีนเขาพูดเสมอนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคต่อพรรคยังมีความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่อรัฐความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลผมว่าอันนี้เป็นโน้ตฮาวของประเทศคอมมิวนิสต์นะครับที่เขาสามารถแยกแยะจีนก็รู้ เวียดนามก็รู้ไอ้วิธีการแบบนี้ในการดีลความสัมพันธ์ในหลาย layer ให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผู้นำเวียดนามพยายามจะทำ
ค่ะ ถ้าดูความสัมพันธ์ของเวียดนามกับสหรัฐนะคะในขณะที่ไทยเองก็ได้ชื่อว่าสหรัฐก็มักจะพูดตลอดว่าไทยเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดมีความสัมพันธ์ที่ยาวนาน133ปีถ้าในช่วงเวลานี้เห็นสหรัฐไปสนิทสนมกับเวียดนามแบบนี้ไทยเองควรจะต้องปรับตัวหรือว่าควรจะต้องตกอกตกใจอะไรไหมคะ
ผมคิดว่ารัฐบาลไทยอาจจะต้องมองปัญหาของไทยมันมีได้เลยมากแบบนี้นะก็คือว่า เวลาจะ engage กับสหรัฐเนี่ยสหรัฐเนี่ยมักจะมี ก็ไม่รู้กับประเทศอื่นว่าจะไม่เป็นนะแต่กับไทยเป็นอยู่เสมอก็คือ นโยบายต่างประเทศสหรัฐเนี่ย embed ให้เรื่องสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยอยู่ในนั้นด้วยผมคิดว่ารัฐบาลไทยก็อาจจะอวดมากที่จะ engage กับสหรัฐในเทอมแบบนี้แต่ถ้าเราค่อยๆแยกส่วนดูเราจะเห็นว่าถ้าเป็นในเชิงของการทหารแล้วผมคิดว่าผู้นำไทยเข้าใจนะครับว่า ในโลกนี้เนี่ยคนที่มีแสนยานุภาพทางทหารที่สุดต่อให้จีนเนี่ย เข้มแข็งขึ้นมาอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทัดเทียมสหรัฐได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะต้องมองใครในแง่ทางยุทธศาสตร์ทางความมั่นคงของประเทศไทยก็ต้องมองสหรัฐอยู่แล้วนะครับ เวียดนามต่อให้ ใกล้ชิดกับสหรัฐขนาดไหนก็ตามแต่สิ่งที่เวียดนามไม่เป็นก็คือยังไม่สามารถนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในสารระบบของความมั่นคงเนี่ยเวียดนามยังคงไม่สามารถที่จะ engage กับสหรัฐได้ใกล้ชิดแบบเดียวที่ไทยเป็นอย่างอย่าลืมว่าไทยนี่เป็น เขาเรียกว่า treaty ally นะครับคือเซ็นสัญญากันเป็นพันธมิตรในขณะที่เวียดนามไม่ได้เป็นเวียดนามเป็นอดีตศัตรูอย่างมากเพิ่งมาจะคืนดีกันเมื่อเพราะฉะนั้นในแง่ของความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นี้อาจจะแตกต่างกันมากอยู่เพราะว่าผู้นำไทยกังวลกับความสัมพันธ์สหรัฐนี่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยสหรัฐก็มีเทคโนโลยีที่ดีพอและก็ไทยเนี่ยไทยเป็นปัญหาประเทศที่อยู่กลางๆแล้วก็ ภาวะถดถอยของเราทั้งในทางการเมืองและทางเศรษฐกิจมันทำให้ไม่ชายพอที่จะดึงดูดทั้งเม็ดเงินและเทคโนโลยีเข้าไปในขณะที่เวียดนามเนี่ยดึงดูดสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างจะมากนะครับเราจะสังเกตว่า อินโนเวชันใหม่ๆเนี่ย เขาควรก็มองไปที่เวียดนาม
คุณสุภลักษณ์ครับทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับ พยายามที่จะบอกกับชาวโลกว่าอเมริกานั้นไม่มีความต้องการที่จะเผชิญหน้ากับจีน แล้วก็ไม่ต้องการที่จะบีบบังคับให้ประเทศในแถบอินโดแปซิฟิกเนี่ยเลือกข้างระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วคุณสุภลักษณ์คิดว่าทั้งสองคนที่พูดจริงแค่ไหน
ผมคิดว่าเขาพูดบนข้อเท็จจริงที่ว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะเลือกด้วยเช่นกันนะครับแม้ว่าจะบางมิติเนี่ยก็อาจจะมีความขัดแย้งกับจีนแต่ว่าในหลายมิติเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไปดูตัวเลขการค้าการลงทุนตรงนี้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยค้าขายกับจีนนะครับแล้วรองลงมาก็เป็นสหรัฐเป็นยุโรปผมคิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไม่มีประเทศไหนที่จะต้อง ทุบหม้อข้าวตัวเองด้วยการเลือกข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่า ทั้งสองไม่ว่าจีนสหรัฐนะครับก็มีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันถ้าเราจะมองในแง่ของแพลตฟอร์มในการทำนโยบายนะครับถ้าหากเรามองถึงเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจผมว่าอย่างไรเสียจีนก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากในทางเศรษฐกิจแต่ถ้าเรามองในแง่ของการทหารความมั่นคงอย่างไรเสียสหรัฐก็ยังเป็นที่ ให้พึ่งพิงเชื่อถือได้ว่าอย่างนั้นมากกว่า reliable มากกว่าจีนแน่นอน และที่สำคัญถ้าหากพูดถึงเทคโนโลยีซึ่งเขาแข่งขันกันมากนะครับจีนนี่ก็กำลังไปในทิศทางที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าผมเอา สถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นตัวจับก็ได้สหรัฐกับจีนหรือคือโลกตะวันตกกับจีนเนี่ยแข่งขันกันมาว่าใครจะสามารถคิดค้นวัคซีนได้ดีกว่าและมีประสิทธิภาพกว่าและจีนหมายมั่นปั้นมือมากนะครับที่จะใช้วัคซีน diplomacy เนี่ยในการสร้างอิทธิพลเพราะว่าคุณ save ชีวิตคนอ่ะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารมากโชคร้ายมากสำหรับจีนก็คือว่าต่อให้เขามีทรัพยากรและทุ่มเทได้แต่วัคซีนของจีนมันไม่มีประสิทธิภาพมากพอเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในหลายๆประเทศใน Southeast Asia ปัจจุบันนี้ทุกคนก็อยากได้ไฟเซอร์อยากได้โมเดอร์นาอย่างน้อยก็แอสตราเซเนกาก็ยังดีกว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันดีกว่าซีโนแวคและซีโนฟาร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจีนอาจจะรู้ข้อจำกัดของตัวเองอันนี้นะครับว่า คุณอาจจะสามารถส่งออกรถไฟความเร็วสูงได้นะครับมาไทยไป ลาวไปอินโดนีเซียจีนประสบความสำเร็จมากนะครับนั้นแต่ว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ทางด้านสุขภาพเนี่ยยังไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจีนอาจจะมองขีดจำกัดอันนี้ของตัวเองเพราะฉะนั้นการจะบังคับให้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลือกทางใดทางหนึ่งมันคงเป็นไปได้ยากนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าประเทศผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มองเห็นความแตกต่างอันนี้มากๆแล้วก็ไม่ยากนักที่จะตัดสินใจว่าเรื่องนี้ควรดูใครเรื่องนี้ควรดูใครและเรื่องนี้ควรดูใครครับ
คุณสุภลักษณ์คะตอนนี้ 6 เดือนรัฐประหารในเมียนมาแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นการเดินหน้าประกาศแต่งตั้งตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย หมายความว่าสถานการณ์วิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาก็คงจะเข้าทางฝ่ายทหาร ต่อไปในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะเสียงของภาคประชาชนดูแล้วยังจะมีทางได้เดินหน้าตามที่ประชาชนเมียนมาได้แสดงออกไหมคะ
ก็คงจะยากนะครับถ้าเกิดว่าเราดูประวัติศาสตร์ของกองทัพพม่าในการเมืองของพม่าเนี่ย มินอองไลน์เป็น generation ที่3ผมคิดว่าแรงบันดาลใจ ของมินอองไลน์ในการยึดอำนาจเนี่ยก็เหมือนกับเนวินก็เหมือนกับตันช่วยนะครับคือจะสถาปนาความมั่นคงให้กับระบบทหารซึ่งเป็นแกนกลางทางการเมืองของพม่ามาเป็นเวลานานแล้วให้ได้ต่อไปใน generation ของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงที่ประมาณ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับกองทัพตัดมาดอแล้วเนี่ยอาจจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับสิ่งที่ตัดมาดออยากได้ แพลตฟอร์มทางการเมืองที่ตัดมาดออยากได้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยพลเอกเต็งเส่งนะครับก็คือ มีนายทหาร ซึ่งมี ความยอมรับนับถือในหมู่พลเรือน
အမြောက်အများရှိ တဲ့အတွက်
ระดับหนึ่ง
ဖြည့်ရှင်း ဆောင်ရွက်နိုင်ခဲ့တဲ့
และมีพรรคการเมืองหนุนหลังให้ทำให้การเมืองในระบบรัฐสภาเดินไปได้
ပြဿနာ တည် ရှိပဲ တမ သမတ်ရှိတဲ့ ဆုံးဖြတ် ဆိုပြီး
NLD และองซานซูจีไม่ใช่สิ่งที่ตัดมาดอคาดหวังว่าจะอยู่ในการเมืองเพราะนั้น
တွေ ပြောခဲ့ပါ 2010 ပြည့်
สิ่งที่พลเอกมินอองไลพยายามทำนี่ก็คือสถาปนาระบบใหม่
2015 ခုနှစ်ရွေးကောက်ပွဲ မှာ မဲပေး နေသူ များနဲ့ပါတီများ
ซึ่งแตกต่างจากระบบเนวินแตกต่างจากระบบตันจวดแต่ระบบของตัวนี้อาจจะเป็นระบบกึ่งๆคือมันจะต้องมี
အဆိုပါ ရွေးကောက်ပွဲ များတွင် တန် တရားရှိ တဲ့အတွက် တက်တက် ကြွကြွ ဖြင့် မဲပေးခဲ့ ကြတာကိုတွေ့ ရပါကြောင်း။
การเลือกตั้งมันจะต้องมีพรรคการเมืองซึ่ง back up ให้กับ
ပြန် ပြောင်း မှသာနိုင်ငံရေးသည်
ตัดมาดอให้อยู่ในอำนาจได้ผมคิดว่านี่เป็นแพลตฟอร์ม
နိုင်ငံရေး တည်ငြိမ်မှုရမှသာလျှင်
ที่วางแผนและครุ่นคิดมานานนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆการเลือกตั้งไม่ชอบธรรมอะไรอย่างนี้นะ
နဲ့ တည်ငြိမ်မှု နောက်ဆက်တွဲ ပါလာမှာ ဖြစ် ပါကြောင်း။
อันนี้มาทีหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่มินอองไลน์พยายามที่จะบอกกับชาวโลกว่า
တည်ငြိမ် က 80 ရာခိုင်နှုန်း နီးပါးမဲပေးခဲ့
อาจจะต้องขออนุญาตปราบปรามประชาชนสักจำนวนหนึ่งแล้วก็เพื่อที่ให้ระบบของเขาเนี่ย
2016
secure ได้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าชุมชนนานาชาติเนี่ยจะปล่อยให้สภาพนี้มันเกิดขึ้นไหมจะรับได้ไหมอีกต่อไปไหมผมว่า กองทัพพม่าสังหารประชาชน มามากแล้วนะครับเราไม่นับหน่วยยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ระบอบการเมืองที่พึงจะยอมแล้วคนพม่าไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมผมคิดว่าตั้งแต่ 1988 ถึงปัจจุบันเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ยอมหรอกผมว่าเราทราบดีว่า คนพม่าไม่อยากจะอยู่ภายใต้การปกครองของตัมมาดออีกต่อไปแล้วเพราะอย่างไรเสียก็ตัมมาดออาจจะเข้มแข็งอาจจะมีเป็นทหารมีระเบียบวินัยอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าความสามารถในทางการบริหารในโลกสมัยใหม่ของตัมมาดอเนี่ยไม่เข้ากันหรอกมันไม่สามารถนะครับเพราะอย่างไรที่สุดช่วง 5 ปีที่ผ่านมาภายใต้องซานซูจีเนี่ย ผมว่าคนพม่าได้เรียนรู้ลิ้มรสความหอมหวานของเสรีภาพความจำเริญทางเศรษฐกิจอย่างน้อยก็ระดับหนึ่งแหละใครบอกว่าองซานซูจีไม่เป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่ผมคิดว่ามันสามารถเปิดเมื่อทุกคนมันมีความหวังใช่ไหมครับเมื่อทุกคนมีความหวังมี stability เนี่ย การลงทุนเทคโนโลยีเม็ดเงินก็มาได้คนพม่าก็ได้บริโภคสิ่งเหล่านี้พอสมควรแล้วเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ยังไงเขาก็จะสู้นะครับเราจะเห็นว่า พรรคเอกภาพแห่งชาติก็ไม่ยอมใช่ไหมครับกลุ่มชาติพันธุ์ก็ไม่ยอมอย่างไรเสียก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนนานาชาติ UN ก็ดีอาเซียนก็ดีผมคิดว่าจะต้องไม่ทำให้ มินอ่องหล่ายเนี่ยได้รับความชอบธรรมในการบริหารงานต่อไปอย่างไรก็จะต้องกลับมาการเมืองแบบพหุนิยมมากกว่าจะเป็นอำนาจนิยมผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่
ဒီမိုကရေစီ စနစ်မှာ ရွေးကောက်ပွဲ ဆိုတာ ဖြည့် ရှင်းဆောင်ရွက်နိုင်ခဲ့ တဲ့အတွက်ပြဿနာ
มันมีความชัดเจนนะครับว่าทหารพม่าต้องการอะไร
ရှိ တဲ့ ဆိုပြီးလက်
และมันก็มีความชัดเจนว่าประชาชนพม่าต้องการอะไรแล้วก็มีความชัดเจนว่าชุมชนนานาชาติต้องการอะไรด้วย
ပြော 2010ပြည့်နှစ်ရွေးကောက်ပွဲနဲ့ 2015
ครับ แต่คุณสมรักคิดว่าผู้นำกองทัพของพม่าโดยเฉพาะมินอ่องหลายนี่ก็ฟังเสียงเพื่อนบ้านอย่างไทยและอาเซียนหรือเปล่า
များနဲ့ ရှိ စွာဖြင့်မဲပေးခဲ့ကြတာကို
ฟังไทยครับแต่ไม่ฟังอาเซียน
မိမိတို့
ไทยฟังในความหมายที่ว่า
က ကြောင်း
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใกล้ชิดแล้วก็ทหารไทยกับทหารพม่านี่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ มินอ่องหลายนี่เคลมว่าตัวเองสนิทสนมกับอดีตผบ.สูงสุดของไทยทุกคนเลยตั้งแต่เขารับอำนาจมาตั้งแต่ท่านทรงกิติมาจนถึงคนปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเขาหมดนะ แต่สิ่งที่เหนือสิ่งใดที่ผมคิดว่าสิ่งที่มินอ่องหลายมองก็คือว่า กองทัพไทยเนี่ย สามารถ manipulate การเมืองได้ระดับหนึ่งมีทักษะในการดีลกับนักการเมืองระดับหนึ่งนะครับไม่เอาพวกเราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้ามองจากมิติของกองทัพตับมาดอเลยตับมาดอไม่มีความสามารถในการดีลกับ ผู้นำทางการเมืองฝ่ายพลเรือนเลยครับองซานซูจียังไงก็กินไม่ลงอ่ะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งทีไรองซานซูจีก็ NLD ก็ชนะทุกทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตับมาดอจะต้องเรียนรู้ก็คือเรียนรู้จากไทยก็มองเห็นกับอาเซียนอื่นๆผมคิดว่าสิ่งที่ตัด มินอ่องหลายมองก็คือจะใช้อาเซียน justify ระบอบการเมืองของเขาให้ได้นะครับถ้าสามารถ engage กับอาเซียนได้แบบนี้ต่อไปโดยที่อาเซียนก็อาจจะไม่มีความสามารถที่จะว่าเขาได้มากอาจจะมีการปราบปรามประชาชนบ้างแต่ว่าถึงที่สุดแล้ว ยอมรับให้มีผู้นำไปเป็นเพราะอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องไม่ลืมว่าพม่าเป็นสมาชิกอาเซียนอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาแบบนี้มาโดยตลอดแต่นั้นถ้ามินอ่องหลายสามารถพิสูจน์หรือพิสูจน์ให้อาเซียนเห็นว่าเขาสามารถที่จะดำเนินนโยบายหรือดำเนินแนวทางในการเมืองแบบนี้ต่อไปได้ในที่สุดอาเซียนก็จะเลือกว่ามันก็ยังดีกว่านะครับที่จะไปสนับสนุนให้เกิดสงครามกลางเมืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดผมว่ากลุ่มอาเซียนอาจจะมีบทเรียนที่ดีจากปัญหากัมพูชาก็ได้นะครับเวลาเข้าไปสนับสนุนฝ่ายต่อต้านแล้วในที่สุดแล้วก็ต้องกลับมาหาฝ่ายที่ครองอำนาจอยู่เพราะว่าอันนี้มันเกิดจะเป็นวัฒนธรรมการเมืองของอาเซียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะต้องจับตามองก็คือว่า มินโอลาจะใช้การเคลื่อนไหวของอาเซียนเนี่ย สร้างความชอบธรรมให้กับระบอบของตัวเองอย่างไรเขาเพิ่งประกาศนะครับว่าเขาพร้อมที่จะทำงานกับอาเซียนแล้วนะก่อนหน้านี้บอกยังสถานการณ์ยังไม่เรียบร้อยตอนนี้พอหาวัคซีนไม่ค่อยได้เราพร้อมที่ทำงานกับอาเซียนแล้วผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขากำลังต้องการอาเซียนไปช่วย